ทั้งหมด ให้รถด้านหน้าให้ผ่านไปได้ทำ ทั้งหมด ห้ามรถด้านซ้ายไม่ให้ผ่านไปได้ทำ ทั้งหมด ให้รถด้านซ้ายให้ผ่านไปได้ทำ ทั้งหมด ห้ามรถด้านขวาไม่ให้ผ่านไปได้ทำ ทั้งหมด ให้รถด้านขวาให้ผ่านไปได้ทำ ทั้งหมด ห้ามรถด้านหลังให้ผ่านไปได้ทำ ทั้งหมด ให้รถด้านหลังให้ผ่านไปได้ทำ